อ่ายาคูเพิ่นมาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ลำบากแฮงเลยดิพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าฝนตกฝนรินแบบซี่รถ <laughs> โอ้ยโหดโหเนาะพุ่นน่ะ อ๋อโธ่ เนาะ โอ้ ข้ามทางก็ซ้ำเราได้ข้ามข้ามห้วยข้ามห้องพี่น้องเอ้ยเนาะ
แล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ เริ่มเคลื่อนแล้วฝนก็ตกโอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ คาดว่าแดดนี่เนาะฟ้าฝนก็ เปลี่ยนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เนาะ อู้ พาไปจักดอกนี่เนาะ อ๋อพี่น้องเอ้ยพวก อืมให้หลายคนนี่ดิเนาะ <laughs> แม่พี่น้องไอ้ทางอะเนาะ อ๋อโธ่ โคตรว่า ไปส่งสการแบบทุลักทุเลพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปกติเด้อเนาะ
นิมนต์เด้อแม่ขาวก็ไปถ่ายรูปเด้อ
ปกติเออ ลุกแล้วพี่น้องเนาะเริ่มลุกแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
บวชตู้บวชยัง
ทางนั้นทางนั้นต่ออีกพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้พากัน อ่า รอคอยเบิ่งฝนพี่น้องเอ้ยเนาะว่ามันสิ อ่าถิ่มระยะช่วงให้บ่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าน้ำน้ำหนทางน้ำ ไหลรวมกันเข้ามาพี่น้องเอ้ยเนาะโคตรว่าแห้ง แห้งอีหลีฝนตกมื้อนี้เนาะถือว่าปกคลุมเบิดเลยพี่น้องเอ้ย อ่าโพดว่าเนาะ อ่า ว่าสิไปส่งสการเนาะพี่น้องเอ้ยว่าสิไปส่งเพิ่นอยู่ป่าบัดฝนมาตกลัดทางเนาะโอ้ อ๋อพากันยับเคลื่อนรถใหม่เพราะว่าน้ำท่วมเนาะ น้ำท่วมโอ้ น้ำก็หลายหลายพี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะโพดว่าเฮือนบ่จิต <laughs> เออ เอากราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะพบพ้อ กับช่องบ่แสนอีกคือเก่าเนาะ ก็ยังอยู่เฮือน อ่างานดีคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะยังบ่ทันได้ ไปเวียกไปงานทางใดมื้อนี้ก็คือสิบ่ได้ไปดอกพี่น้องเอ้ยเนาะเบิ่งสภาพอากาศแล้วก็คือสิอ่าไปบ่ได้แล้วเนาะ อ่าหลังจากที่ว่าไปส่งสการเพิ่นก็ มันก็จะค่ำแล้วว่าซั่นซะเนาะอันนี้ก็ฝนตกฝนรินมาบัดแฮ่ง โอ้ปกติก็ตอนนี้ก็เริ่มเคลื่อนแล้วแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าตอนนี้ก็เริ่มเคลื่อนแล้วแต่ว่ามื้อนี้ ยังพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้ อ่ารอสะลอให้ฝนฝนอ่าเซาก่อนว่าซั่นซะเนาะ รอให้ฝนเซาก่อน อืมพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ละผู้แต่ละคนก็พู้นน่ะพากันยืนสงอกพี่น้องเอ้ยรอเนาะ โอ้ แต่ละผู้แต่ละคนพี่น้องเอ้ย อ่าเนาะ โอ้ อืม เต็มเลยพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่น พากันซนเซาฝน เออโธ่เอา เอาเอาลองเบิ่งบรรยากาศนำกันไปพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ามาต่อกันอีกตอนนี้ก็ทางอัน อ่ายาคูเพิ่นมาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ลำบากแฮงเลยดิพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าฝนตกฝนรินแบบซี้โลด <laughs> โอ้ยโพดโพเนาะพุ่นน่ะ อ๋อโธ่ เนาะ โอ้ ข้ามทางก็ส่ำเราได้ข้ามข้ามห้วยข้ามร่องพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ย นี่แหละพี่น้องเนาะฝนตก ฝนสิตกฟ้าสิลงเนาะ อ่า น้ำสิออกแก่งก็ได้ไปคือเก่าถ้าถึงเวลาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าถึงเวลาแล้วก็ไปคือเก่าเนาะ อ่าโอ้ ครูมาแล้วก็เพราะว่ามีสอง สองหม้องว่าซั่นซะมื้อนี้เนาะสองหม้องเพิ่นก็เลยมาช้าแหน่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าถ้าเบิ่งบรรยากาศนำกันไปครั้งแรกเนาะที่ว่าไปส่งสการที่พายุเข้าฝนตกห่ำพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้เพิ่นก็อ่าเริ่มเคลื่อนแล้วเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เนาะ อ่าเริ่มเคลื่อนแล้วพี่น้องเอ้ย เริ่มเคลื่อนแล้วฝนก็ตกโอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ คาดว่าแดดนี่เนาะฟ้าฝนก็ คือเห็นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ยเนาะ เฮ็ดจั่งใดพี่น้องเอ้ยมันฮอดเวลาเวลาเพิ่นก็ต้องได้เคลื่อนว่าซั่นซะเนาะ เอ่อโต ยางรถน้ำหมอกน้ำมันพี่น้องเอ้ย เอ่อ แต่ว่าเลิกบ่จักลอกน้ำนี่เนาะ ไปเสียเงินประกันภัยก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าโตเนาะโอ้ ไปแล้วพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางบ่าวจิตคืออันจ้องใหญ่แท้เด้พี่น้องเอ้ยเนาะลุยน้ำลุยท่าไปดีดอนี่เนาะ <laughs> อันจ้องใหญ่ที่ว่าจิตเนาะ <laughs> ไปไปพี่น้องเอ้ย อ่าโต อุ้ย พาไปจักดอกนี่เนาะ อ๋อพี่น้องเอ้ยพวก ฝนก็ตกเนาะ อ๋อพี่น้องเอ้ยเนาะ คนหลายพี่น้องเอ้ย อืม เพราะว่าฝนเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ย ฝนตกฝนดินก็ ยากแหน่จักหน่อยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ๋อโต อืมให้หลายคนนี่ดิเนาะ <laughs> แม่พี่น้องไอ้ทางอะเนาะ เออโธ่ โคตรว่า ไปส่งสการแบบทุลักทุเลพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า ครับ ครั้งแรกครั้งแรกพี่น้อง อ่า อ่า เอาสิ ไข่น้ำไหมเนาะ <laughs> โอ้ยแต่กันจ้อง เพิ่นก็ใส่เสื้อกันฝนเนาะ เพิ่นเสื้อกันจ้อง กำลังไปเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ยไปอย่างมัน ไปแค่แค่ออกไป
โอ้น้ำตกผู้ น้ำ น้ำตกเลย น้ำตก เอออยู่น้ำตกกันนี่ โคตรดอก มึงในทางกับพี่น้องโอ้ย ทางเพิ่นเที่ยวไปมาแต่ละนั่นได้ อ่า โอ้
มันจะขึ้นไปเลยดอก
โอ้เนาะโอ้ย
ยังเอายังใช่ใช่ ของมาห้อง
โอ้เป็นห้องเลยพี่น้องเอ้ย เนาะ เออ
คนรถไปมามาช่วยทางบ้านนะ
<laughs> เพิ่นว่าทางเนาะ โอ้ย เพแห้งอีดี มันเป็นห้องอีเดียวเนาะ โอ้ นี่จะทาง อ่าเข้าปราสาทอะไรพี่น้องเนาะ ทางไปป่า เพื่อสิฮอดป่าก็บ่ธรรมดาพี่น้องเอ้ย โอ้ยังบ่ทันฮอดเลยพี่น้อง เนาะ เอาฮอดแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าโธ่ ป่าก็รก รกขนาดเลยพี่น้องเอ้ย เอาตอนนี้ก็มาฮอด มาฮอดปราสาทแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
ตลาดกันเนาะน้องเป็นผู้
มาฮอดในซอง สองกองพรพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่กองพรหนึ่ง นั่นก็กองพรหนึ่งเนาะ อ่าโธ่ สองกองพรเลยพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นแปลงใหม่แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะมาอีกนี่มี โอ้ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะฝนตกคักตกแน่ดีดอ แน่เนาะ อ่า สองหม้อง ใกล้กันเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่นี่กับอยู่นี่เลย อืม โอ้ยพี่น้องเอ้ยฝนก็ตกแรงตกอีหลีดอเลยพี่น้องเอ้ย ตกบ่ได้ขาดสายเนาะตกแบบ อ่ากระหน่ำลงมาเลย อืม
โหลหนึ่งสอง เขาไปอยู่ในเต็นท์ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ เต็นท์ขาวนะเขาไปอยู่ในหันก็ได้
บุกโลดพี่น้องเอ้ยเนาะ กำลังจัดตั้งพี่น้องเอ้ย
หลังจากแม่ขาวว่างแล้วก็ขอเรียนเชิญญาติพี่น้องหรือว่าแขกบรรดาทานเข้ามาเอาดอกไม้จันทร์ ขอเรียนเชิญเด้อแขกบรรดาทาน
แม่น ไป อ่าคันจ้อง <laughs>
คันว่าแม่ขาวที่อยู่ถ่ายรูปก็อยู่ถ่ายรูปก่อนเด้อกลับไปอยู่เต็นท์ขาวก็ได้แม่ขาว
คันจ้อง อ่าตัว
อะไรอยู่ถ่ายรูปจะหน่อยถ่ายรูปให้เด้อ
โอ้ทางนั้นเปิดเพลงมาทางนั้นเนาะ
ระวังทางลงทางใต้เด้อ
ทางนั้น ทางนั้นเปิดเพลงมาทางนั้น เออ ทางนั้นเปิดเพลงมาทางนั้น เออ โอ้ทางนั้นเปิดเพลงมา
ก่อนอื่นก็ขอขอบใจทางเจ้าภาพหรือว่าแขกบรรดาทานบ่ว่าเป็นทานยิ่งทานชาย
ทางนั้น ทางนั้นมักม่วนทางนั้น ทางมักม่วนเนาะ <laughs> อ่า
ที่ได้เสียสละเวลามีค่าของท่าน ได้มา โอ้ยถ่ายเจ้าคนตก
อืม อ่าไปพี่น้องเอ้ยเนาะ อึ๊บอ่าฝนก็ตกพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ย
เสือเสือกูเสือขาวไว้ไหนไว้
ไปสู่สุคติเด้อเนาะ
นิมนต์เด้อแม่ขาวก็ไปถ่ายรูปเด้อ
สู่สุคติไปนะ
ได้
อืม ครับ อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางนั้นก็กำลังมาพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม ฝนตกฝนดินพี่น้องเอ้ยเบิ่งบรรยากาศนำกันเด้อพี่น้องเด้อ บ่รู้สิบรรยายแนวใดพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ย เนาะ โอ้ อ๋อ เปียกอะมันเราขีดให้มันเปียกเนาะ
จักกันไดญาติแน่บาดผู้จูดก็ได้
<laughs> ไส อ่าจ้ะ ไปบ่ถูกบัดนี้เนาะ
ได้กับไพ่สามครับแล้ว เคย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 ใต้แต่หมออันแสงค่อยๆบ่เจอหมอแสงแห้งย่านบ่
บ่ติดบ่ <laughs>
โอ้โหตัวนี้กันตัวนี้ก็จบแล้ว มันฝนตกนะนี่แหละ
ฝนตกเด้ โอ้ทางนั้นก็รถคาทางนั้น
นั่นรถค้านั่นโอ้
เออ
อันนี้ก็ว่าแล้วนี่กะ
ได้แล้วแล้วบัด
เอ๊ะ
ได้แล้วได้แล้วบัด ไส
ไหนก็ความทื่อๆอยู่วันนึงนี่เปียกมาพ่อมานี่
เออสิได้อยู่บัดนี้
ร้อย อ้าวผู้ละบาทนี่ขึ้นไปอยู่สวงสวรรค์ชั้นฟ้าผู้ละบาทนี่
อืม
บ่เจ็บบ่เป็นบ่เจ็บบ่โซ่ละบาทบ่ทุกข์บ่ยากละบาทนี่
อา เนาะ
อ่าเกิดสถานภพภูมิที่ดีบาทนี่
อ๋อ โอ้ยเนาะ
แต่มันบ่ลุกก็สิบังคับให้ลุกอยู่โห
น้ำมันเนาะ เออ มันยามฝนอยู่ในนี้เนาะ
เออ
ถ้าน้ำมันเพิ่นมีตัวนี้บ่น้ำมันยังอยู่เด้อเนาะ
น้ำมันคุ้มหมอแต่ว่าจะเป็นดีได
เอ่อปกตินี่โอ้ยเนาะ
โอ้ยจะบ่มีน้ำมัน
บึ้นเลยเนาะ
ขนาดน้ำมันแดงไม่ใช่ก็ยังได้ทางนั้นเห็นบ่
อืมบ่อยากไหม้เลยพี่น้องเอ้ย
เบิดเลยได้บาด
น้ำมันนั่นแหละหลายใช้หลาย มันต้อง น้ำมันแดงอย่างเดียวเนาะ
หมอน้ำมันแดงมันเป็นมันเป็นแบบมันบุบไปซื้อหมอน้ำมันแดง
อืม
อ่า บัดหมอนั่นบัดซึมเขาก็มันนั่นเลยได้น่ะ เห็นบ่แต่ว่าไฟบ่แห้งอีหลีแล้วมอดตื้มได้ไฟน่ะ
อืม แม่นๆ
เอาน้ำมันตัวนี้ฮะ มันแบบมันบุบบุบอยู่หมดนั่นแหละ
ตัวเก่านี่มันบึ้นแล้วเนาะ ทางนั้นก็
แต่ช่างหัวแล่นตามนาน้ำตำรวจเราแล้วเพิ่นเลย อ่าเห็นบ่หมอนี่นะ
โอ้โฮ โอ้เนาะ
คนละแนวเลย ท่านสิอันตรายตัวแดง
เนาะ
อ่า
แรงกว่าหมู่เลยเนาะ
อ่า ตัวแดงอันตรายหมอแดง
ตัวเขียวนี่เฮ็ดให้อัน อ่ามันมันติดหลน
แม่นติดโดนแต่ว่า
อ่า
หมอแดงนี่แบบมันใหม่รวบๆไปซื้อทิ่มลงน้ำก็ไหม้ลอยตามหลังน้ำเลย
อื ม
อ๋อนั่นนี่แหละเนาะ มีปัญหาในการ อ่าวางเพลิง ฝนตก
เพราะว่าฝนตกเนาะ
ต้องมัน เพียงพอ
ก็บ่แปลกคือว่าแหล้วมันฝนตกเนาะ
อืมมันก็มันบ่เปียก ต้องไปเอาน้ำมันเถอะ
เพราะว่าเพิ่นคุยกันเรียบร้อยแล้วว่าเพิ่นเอาน้ำหมอกน้ำมันมาบ่แม่นบ่ เราต้องซื้อ
ซื้อมาตุกเดียวทำทีเอง
มาใหม่เลยเนาะ
ไม่ลองเลย
อ่า
แม่ขาวด้วยนะเด้อมานั่งที่เบื้องหลังอยู่เด้อแม่ขาวอันมาเมื่อกี้นี่นั่น บาลิงสุจา
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็
บาลิกาเลสาเปวะมาเลตังเมนาติเมตังตังโน
อ่าเพิ่นวางเพลิงก็ อ่าเริ่มลุกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเริ่มลุกแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
อาพวกบวชตุ้มว่ายังยาพอเด้อ
ทางนั้น ทางนั้นต่ออีกพี่น้องเอ้ย
อานิจจา
อ่
สังขารา
ไฟก็กำลังเริ่ม ไหม้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ๋อ ทางนั้นก็กำลังไปวางเพลิงต่ออีกพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องเอ้ยเนาะโอเคเด้อพี่น้องเด้อเนาะ สำหรับคลิปนี้ทางเราก็จะได้ขอตัวจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าจั่งใดก็ อ่าเสียใจกับครอบครัวที่ว่าสูญเสียเนาะ อ่าไปพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาจั่งใดก็ทางเราจะได้ขอตัวลำลาไปก่อนแล้ว อ่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้ว สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ